ถ้าเป็นเจ้าของช่อง เหมือนจะถ้าเกิดเขาแก้ตัวมาบอกว่าโทรหาคนนั้นคนนี้มาแก้ให้
ถ้าเอฟ
มันเป็นไปไม่ได้
น้องโอโบคือใคร
เพราะว่าเขมรเขาอยู่
ไม่น้องน้องโอโบคือใคร
ประเทศเขมรเขาไม่รู้เรื่องหรอก
คือบ่าวน้อย
บ่าวน้อย
อ่าที่เราคุยกันคือบ่าวน้อยนะครับบ่าวน้อย
อ่า
บ่าวน้อยปากเซ
นะครับ บ่าวน้อยปากซีครับ
อ่า
ครับ
นะครับ คือตอนนี้เราเห็นได้ว่าน้อยเนี่ยแก้ไข แก้ไขได้อย่างไร นะครับแก้ไขช่องของน้องได้อย่างไรเพราะว่าบ่าวน้อยไม่ได้เป็นคนที่รายงาน
อืม
นะครับรายงานเรื่องลิขสิทธิ์
อืม
อ่า
แต่วันนี้น้องบอกว่าน้องอ่ะไม่ได้แก้แก้ไม่ได้เราโทรคุยกันหลังบ้านน้องเพียงแค่อุทธรณ์แต่หลักฐานในการถอนสิทธิ์
แซด
นะครับในอีเมลมันมี
มาอยู่ในถังขยะ
อ๋อ
อ่ามันอยู่ในถังขยะแต่ลบไม่หมดเราแคปมาไว้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นคำถามของเราคือว่าน้องเนี่ยแก้ไขได้อย่างไร
เอาง่ายๆ
ใน
อ๋อ
ตอนหลังบ้านที่เราคุยน้องไม่ได้ยอมรับใช่ไหมว่าเราทำ
เมื่อไม่ใช่เจ้าของช่องใช่ไหม
น้องไม่ยอมรับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้าน้องไม่ยอมรับ น้องก็ต้องหาสิ่งนี้มาเพื่อจะแก้ต่างตัวเอง
อันนี้คือเราไม่ได้ปักปั๊มใช่ไหมเราเราแค่อยากให้ออกมาชี้แจงว่า
อืม
ใครเป็นคนแก้ คือในคือในแชทนะเขาบอกว่า
อืม
จะจ้างเขาแก้ให้น้องเดียเนี่ยจะจ้าง บ่าวน้อยปากเซเนี่ยจะจ้างคนอื่นแก้ให้แต่โอน
อ่าอ่า
อ๋อ
เงินผ่านบัญชีเมียบ่าวน้อย
อ่า
เออ
อ๋อ
แล้วทีนี้คือเราไม่ได้โยนความผิดให้บ่าวน้อยนะเราไม่ได้ปักปั๊มบ่าวน้อยว่าเป็นคนผิดแต่เราอยากตามหาว่า
ใครเป็นคนผิดเนาะ
บ่าวน้อยให้คนเป็นคนแก้
อ่า
อ่า
เออ
ใครเป็นคนหะ
ใคร นี่แหละ
เอาเนี่ยเอาอย่างเงี้ยอ่ะคือแบบว่า
แล้วใครเป็นคนแจ้งล่ะ
คือตอนนี้คืออ่ะ ไอ
เรียกว่ามีเรื่องราวของการอ่าที่อ่าบอกกันเลยว่า
แบล็กเมย์นั่นแหละ
อ่า ลิขสิทธิ์เนาะที่มีการแจ้งลบช่องบ่าวโบ้นะฮะบางคนก็บอกว่าบ่าวโบ้กูเรื่องขึ้นมาหรือเปล่านะฮะและอ่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำเนี่ยคือตอนนี้เราจะบอกอยากจะบอกกันเลยว่าบ่าวโบ้ทำคลิปบ่าวบอยเขมรนะครับ
ใช่ครับ
ทำคลิปบ่าวบอยเขมรมาเกือบ สองถึงสาม เดือนนะครับและวันนี้นะฮะอีกวันหนึ่งนะมีการแจ้งลิขสิทธิ์มานะฮะแจ้งลิขสิทธิ์ผ่านอ่าผ่านอีเมลนะฮะนี่ครับเราจะเห็นนี่ฮะมีการแจ้งลิขสิทธิ์นะฮะเตือนนะฮะนำคลิปออกไปสองคลิปแล้วนะครับเป็นคลิปแดงนะเนื่องจากมีการแจ้งเตือนแล้วเราก็ตกใจนะฮะตกใจแล้วก็ มันจะมีคนที่แจ้งนะคือนี่เลยครับ มันจะขึ้นอยู่ในอยู่ในอีเมลเลยครับ
ตอน ตอนแรกชื่อเป็นภาษาไทย
อ่าชื่อคนนี้ และเราก็เหลือเนื้อร้อนใจแล้วก็ตกใจแล้วก็ตามหาคนคนนี้ พอตามหาปุ๊บแล้วเราก็มาเจอคนคนนี้แล้วเราก็ขอไลน์เขาเขาก็ให้ไลน์แล้วก็มีการคุยกัน
คุยกัน
มีการคุยกันนะฮะผ่านนี่ฮะนี่ครับไลน์นี้ คุยกันแล้วก็ยังไม่ได้สนใจนะว่าคือคืออะไรเราอยากให้เขาปลดช่องและเขาก็เรียกเงินมาอยู่ที่ สามหมื่น บาทในการที่จะแลกกับการปลดรายงานช่อง
ตอนนี้สามารถให้ให้ได้ตอนนี้ให้ดูได้
นะฮะสามหมื่นบาท นะฮะสามหมื่นบาทนะครับนี่เลยครับ สามหมื่นบาทครับทุกคนครับ นะครับ พอทีนี้นะครับเราก็อ่ะไม่ได้ให้เงินนะครับไม่ได้เงินคือเรามองว่ามันเป็นการไม่ยุติธรรมซึ่งไม่ใช่เจ้าของคลิปนะครับไปเอาคลิปคนอื่นมาเป็นการปลอมปลอมช่องขึ้นมาและเราไปเห็นว่าคนที่ปลอมช่องคืออีเมลของเขานะครับคือลำมูลลำมา
ใช่
ลำมาบ่าวลาวครับลำมาบ่าวลาวครับทุกคนลำมาบ่าวลาว
ลำมาบ่าวลาวนะฮะนี่ครับ นะครับซึ่งบอยเขมรไปเกี่ยวอะไรกับลำมาบ่าวลาว
กับลา
อ่ะบ่าวต้นไปเกี่ยวอะไรกันกับลำมาบ่าวลาว
คือถ้าเป็นคนเขมรเนี่ยมันมันไม่รู้จักตั้งหรอกว่ามันจะตั้งทำไมลำมานี่มันชื่อลาวอยู่แล้วลำมานี่นะ
อ่า ครับ
เออบ่าวลาวอีกตบท้ายด้วยบ่าวลาว
ครับ ครับ
ตอนแรกบ่าวต้นก็สงสัยนะว่าเป็นบอยเขมรจริงหรือเปล่าพอดีเห็นอีเมลจากบ่าวโบ
ครับ
บ่าวต้นก็ยืนยันแล้วก็นอนยันเลยว่าอันนี้มันคนลาว
ครับ ครับผมเป็นคนลาว และเราก็คิดว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องเป็นที่น่ารังเกียจ นะครับ
แล้วก็สืบสาวราวเรื่องไป
อ่าแล้วทีนี้เราไปเห็นเรื่องราวที่มันเกี่ยวเนื่องกันซึ่งเราคิดว่าเราโดนคนเดียวมีน้องๆทักมามีบ่าวแบรี่เนาะทักมาเอ้าเป็นอีเมลเดียวกันลำมาบ่าวลาวไปแจ้งลิขสิทธิ์
หลายคนเลยใช่ไหม
อ่าและมี
บ่าวบุญยู่
บ่าวบุญยู่นะฮะ
อ่า
ฝัน
เป็นลำมูลบ่าวลาวและมีน้องสาวลาว นะฮะที่สำคัญเลยน้องสาวลาวคนนี้มีคนดูแลช่องให้ นะครับน้องสาวลาวคนนี้นะฮะโดนรายงานปิดเหมือนกันกับบ่าวโบและเป็นอีเมลเดียวกันครับลำมาบ่าวลาวที่รายงานและคนที่ดูแลช่องให้น้องสามารถแก้ลิขสิทธิ์ตรงนี้ได้
อีเมลเดียวกันครับ
อ้าว
ซึ่งในความเป็นจริงมันแก้ได้ไหม
อ่าถามทุกคนนะครับว่าการรายงานช่องนี่ถ้าไม่เป็นเจ้าของที่รายงานได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ต้องต้องเป็นเจ้าของช่องที่แจ้งรายงานว่าให้ลบคลิปตัวนั้นออก
อ่า
ถึงจะได้
นะถึงจะได้ถึงจะ
ถึงจะได้
ถึงจะยกเลิกได้เป็นเจ้าของจริงๆถึงจะยก
ครับ ครับ
อ๋
ยกเลิกได้
อ่า
อ
ทีเนี้ยมีการแจ้งลบได้นี่ผมอยากจะถามกลับไปว่ามันได้จริงไหมบ่าวต้นบ่าวน้องบ่าวแจ๊บ
คือ
ก็อ่ะให้บอกพูด
อ่ะ
คือว่าเหมือนแบบเหมือนบาตูพูดนั่นแหละเนาะว่าคือว่ามันมันมัน ถ้าคนอื่นไม่สามารถถอนได้
อ่ะ
ต้องเป็นเจ้าของช่องที่แจ้งลิขสิทธิ์เท่านั้น
เจ้าของลิขสิทธิ์
อ่ะ
เนาะ
และตอนนี้น้องที่เขาโดนนะครับเรียกเงินนะครับและมีการโอนเงินไปเรียบร้อยแล้ว เป็นเงินจำนวนนะฮะเรียกกันสี่ล้านกีบนะแต่ต่อรองกันเหลือที่สามล้านห้า
สามล้านห้า
อ่ะและมีหลักฐานการโอนเงินนะฮะซึ่งวันนี้ผมก็ได้โทรไปหาน้องเอาตรงๆนะน้องน่าจะรู้จักก็ถึงน้องโทรไปหาน้องแล้วว่าน้องทำไมทำอย่างนี้
ครับผม
อืม
มันปลดล็อกได้ไหมน้องบอกว่าไม่ได้
อืม
น้องแค่รายงานช่องไปเท่านั้นอุทธรณ์ไปแต่สิ่งที่เราตกใจไปกว่านั้นคือ มีการเปลี่ยนอีเมลและคนที่เปลี่ยนอีเมลน้องคนนั้นที่ดูแลช่องให้เดิมเข้าไม่ได้เราไปเห็นว่ามีการกดรายงานช่องจริงๆและมีการยืนยันการปลดล็อกจริงๆในเวลาเดียวกัน
วันนั้น
อ๋อในวันที่โอน
อ๋อ
เวลา
วันนั้นใช่
เงินนั้นเลย
วันนั้นเลย
ใช่เพราะว่าคนที่ปลดรายงานคือเขาลบอีเมลออกไปแต่เขาไม่ลบอีเมลในถังขยะ ซึ่งเราไปตรวจเจอนะฮะเราจะเอามาให้ดูนะครับไม่ต้องบอกว่าอ่า
อ๋อ
ไปยื่นอุทธรณ์นะครับซึ่งเราเห็นแล้วครับว่าสิ่งที่เห็นนะมันประจักษ์แล้ว
อ๋อ
เอาโทรศัพท์ขึ้นมาดูตัวที่เราบันทึกไว้
นะครับ นะครับ ซึ่งเราได้คุยกับน้องเขาแล้วโทรไปหาน้องเขาแล้วนะครับโทรไปคุยกันแล้วนะครับผ่านไลน์นะฮะ น้องก็คือน้องของผมนี่เองเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้เกลียดน้องนะครับแต่ผมไม่อยากให้ไปทำกับคนอื่น นะครับซึ่งนะครับถ้าสิ่งใดที่มันผมพูดเนี่ยมันไม่เป็นความจริงหน้าที่น้องคือมาอธิบายว่าน้องเนี่ยปลดล็อกได้อย่างไรน้องไม่ใช่คนที่รายงานช่องของเขา
ใช่
อืม
นะครับเพราะว่าตอนนี้น้องของเขาตรวจสอบจากอีเมลของน้องและช่องของน้องไม่มีการละเมิดลิขสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นตอนนี้ นะครับบ่าวแจ๊บ
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ่าวแจ๊บมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ทำแบบนี้ไหม
ก็ เราพูดถึงเขาเลยไหมหรือว่ายังไงเรา
เอาจริง
คือคือคือพูดถึงการเชื่อมโยงและมั่นใจว่าเป็นเขาก่อนดีกว่า
อ่ะ
เออแล้วค่อยเอาหลัก
เอาจริง
ก็ให้
ฐานมาบอกว่าเขาเนาะ
อ่า
เอาจริงถ้าว่าถ้าเป็นเจ้าของช่อง เหมือนจะถ้าเกิดเขาแก้ตัวมาบอกว่าโทรหาคนนั้นคนนี้มาแก้ให้
ถ้าเอฟ
มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเขมรเขาอยู่
น้องโอโบคือใคร ไม่น้องน้องโอโบคือใคร
ประเทศเขมรเขาไม่รู้เรื่องหรอก
คือบ่าวน้อย
เบาน้อย
อ่าที่เราคุยกันคือบ่าวน้อยนะครับบ่าวน้อย
อ่า
เบาน้อยปักเซ
นะครับ บ่าวน้อยปากซีครับ
อ่า
ครับ
นะครับ คือตอนนี้เราเห็นได้ว่าน้อยเนี่ยแก้ไข แก้ไขได้อย่างไร นะครับแก้ไขช่องของน้องได้อย่างไรเพราะว่าบ่าวน้อยไม่ได้เป็นคนที่รายงาน
อืม
นะครับรายงานเรื่องลิขสิทธิ์
อืม
อ่า
แต่วันนี้น้องบอกว่าน้องอ่ะไม่ได้แก้แก้ไม่ได้เราโทรคุยกันหลังบ้านน้องเพียงแค่อุทธรณ์แต่หลักฐานในการถอนสิทธิ์
แซด
นะครับในอีเมลมันมี
มันอยู่ในถังขยะ
อ๋อ
อ่ามันอยู่ในถังขยะแต่ลบไม่หมดเราแคปมาไว้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นคำถามของเราคือว่าน้องเนี่ยแก้ไขได้อย่างไร
เอาง่ายๆตอน
ใน
อ๋อ
หลังบ้านที่เราคุยน้องไม่ได้ยอมรับใช่ไหมว่าเราทำ
เมื่อไม่ใช่เจ้าของช่องใช่ไหม
น้องไม่ยอมรับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถ้าน้องไม่ยอมรับ น้องก็ต้องหาสิ่งนี้มาเพื่อจะแก้ต่างตัวเอง
อันนี้คือเราไม่ได้ปักปั๊มใช่ไหมเราเราแค่อยากให้ออกมาชี้แจงว่า
อืม
ใครเป็นคนแก้ คือในคือในแชทนะเขาบอกว่า
อืม
จะจ้างเขาแก้ให้น้องเดียเนี่ยจะจ้าง บ่าวน้อยปากเซเนี่ยจะจ้างคนอื่นแก้ให้แต่โอน
อ่า
อ๋อ
เงินผ่านบัญชีเมียบ่าวน้อย
อ่า
อ๋อ
เออแล้วทีนี้คือเราไม่ได้โยนความผิดให้บ่าวน้อยนะเราไม่ได้ปักปั๊มบ่าวน้อยว่าเป็นคนผิดแต่เราอยากตามหาว่า
ใครเป็นคนผิดเนาะ
บ่าวน้อยให้คนเป็นคนแก้
อ่ะ
อ่า
เออ
ใครเป็นคนหา
ใคร นี่แหละ
เอาเนี่ยเอาอย่างเงี้ยก็คือบาโบ
แล้วใครเป็นคนแจ้งล่ะ
คือตอนนี้คืออ่ะ ไอขอสื่อสารถึงตัวน้อยๆก็คือผมขออนุญาตพูดภาษาไทยคือ เอาไปแบบขอสื่อสารถึงน้อยเลยกันนะคือว่าเป็นน้องจริงๆแล้วทุกคนเนี่ยบอแจ๊บน่าจะสนิทกับบอน้อยมากกว่าทุกคนนะบอกตรงเลยในหมายถึงว่าในกลุ่มของบอแจ๊บเองนะ ก็ไปมาหาสู่กันแบบพี่น้องบอกเลยก็รักเขาเหมือนน้องจริงแหละบอกตรงเขาก็เป็นคนเก่ง
รักรัก
น้องเป็นคนเก่งนะแล้วก็บอโบก็รักน้องเหมือนกันก็คือบอแจ๊บเพิ่งจะเห็นหลักฐานทุกอย่างตรงนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะบอแจ๊บไม่เก่งกับเรื่องนี้บอแจ๊บก็คือถ้าเพื่อนก็ยังไม่กล้าบอกบอแจ๊บเลยตอนแรกเพราะบอแจ๊บไม่รู้เรื่องแต่ตอนนี้พอมาดูตรงนี้มันเชื่อมโยงมาก
อ่า
น้อยพี่จะบอกน้อยอย่างนี้ว่า ตรงนี้ทุกคนไม่ปรับปรำว่าน้อยผิดไม่ปรับปรำว่าน้อยควรทำเพียงแต่ว่าลายแทงต่างๆของหลักฐานเนี่ยมันไปหยุดที่ตรงที่น้อย
อืม
ไปหยุดตรงที่น้องชาย มันไปหยุดตรงนี้ทีนี้ น้องมีหน้าที่การเชื่อมโยงไปหาคนที่กระทำนั้นน่ะ
อ่า
คนที่กระทำนั้นเชื่อมโยงไปถึงเขา
อ่า
คือใครแล้วพวกเราอ่ะช่วยกัน ถามเขาเขาต้องการอะไรเขาถึงทำแบบนี้
อ่า
เหตุผลเพราะอะไรถึงเชื่อมโยงก็ตรงที่อีเมลแล้วก็บัญชีที่เขาโอนเงินก็คือโอนให้กับแฟนของน้อยทุกอย่างเรามีหลักฐานตรงนี้แต่ว่าเราไม่อยากจะทำกันขนาดนั้น
อ่า
หมายความว่าถ้าเกิดโอนเข้าบัญชีของน้อยหมายความว่าน้อยต้องเป็นคนโอนต่อให้กับคนคนนั้น
แน่นอน
เราต้องการตรงนั้น
แน่นอน
นะพี่ต้องการตรงนั้นอยากจะให้น้อยหาหลักฐานตรงนั้นคือเราคุยกันหลังบ้านน้องก็บอกน้องไม่ได้ทำแต่ที่ น้องก็ยังไม่หาหลักฐานตรงนั้นให้พี่ทีนี้ เอฟ ซี ก็อยากรู้แล้วก็คนก็จี้บาโบว่าเอ๊ะกุเรื่องขึ้นมาหรือเปล่า
อ่านี่บาโบกูเรื่องมา
ทีนี้บาโบก็จำเป็นต้องมาพูดเพราะนี้มาพูดก็คือเราไม่อยากทำร้ายกันและก็ไม่คิดว่าน้อยเป็นคนทำด้วยบอกตรงเลยคิดว่าถ้ามีคนที่ทำนั่นน่ะที่น้อยสามารถเชื่อมได้วันนี้น้อยต้องกล้าเปิดเขา
อืมแน่นอนแน่นอน
อ่า
น้อยต้องกล้าเปิดเขาเราจะเก็บเขาไว้ไม่ได้เพราะเขาทำร้ายคนอื่นบางคนนะกว่าจะสร้างช่องขึ้นมาได้ใช้เวลาเป็น สี่ห้า ปีมีรายได้ สี่ห้าพัน บาทแล้วไปเรียกเงินเขาเป็น สี่ห้าพัน เงี้ย เขาทำกว่าจะได้อยู่อยู่บ้านเราก็ต้องที่อยู่ลาวยิ่งยากนะหมอโบเนาะกว่าจะได้รายได้มา สี่ห้าพัน บาทอ่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยบางคนแม่เข้าโรงพยาบาลเฮ้ยมันมันเหมือนการรีดไถอ่ะเป็นการกรรโชกทรัพย์ทรัพย์ในแบบนี้เลยอ่ะออนไลน์เลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่มันอันตรายมากทางกฎหมายก็ผิดกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะให้น้องชายของพี่เนี่ย หาหลักฐานน้องพี่ไม่ได้ปรักปรำเราก็พี่ก็ถ้าเกิดว่ามันที่หาได้เนี่ยทุกคนก็ต้องมา
อ่า
support น้อยให้
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรให้ให้น้อยต้องบริสุทธิ์ให้ได้ในตรงนั้นนะตรงนี้ก็น้อยเป็นคนเชื่อมก็พี่อยากให้น้อยอ่ะกล้ากล้าเปิดเขาไม่ต้องเก็บเขาเอาไว้นะฮะ
อืม
แล้วแล้วเราทุกคนก็อยากรู้ว่าคนนั้นเขาทำเพื่ออะไรเราก็ไม่ต้องการว่าจะเอาคดีหรืออะไรนะแต่คนคนหนึ่งเราต้องเอามาพูดเพราะการที่เป็นทำคนอื่นข้างหลังแบบเนี้ยแล้วคลิปก็ไม่ใช่ของตัวเองถ้าเป็นของตัวเองถ่ายมาพวกพี่จะไม่ยุ่งเลยทีนี้ก็คือบอยทุกคนก็มีสิทธิ์ด่าเขาเพราะบอยเขาด่าประเทศไทย
อ่า อ่า อ่าปกป้องประเทศไทยเรา
ใช่ตรงเนี้ยเราอยู่ในสังคมที่เขาเจริญแล้วเราทุกคนมาอยู่ในสังคมที่เขาเจริญแล้วทำไมเราไม่เจริญรอยตาม แบบอย่างล่ะทำไมต้องมาเราต้องไม่สามัคคีกันต้องมาทะเลาะกันนะแล้วต้องมาอิจฉากันนะก็อยากส่งถึงคนนั้นอ่ะคนที่แบบน้อยเชื่อมได้น้อยต้องมาเชื่อมถึงเขานะพี่ฝากพี่รักน้องนะพี่บอกตรงพี่เป็นครั้งแรกที่อึดอัดใจที่สุดในการทำคลิปพี่บอกตรงเลยกับพี่ห่วงใยความรู้สึกน้องไม่ห่วงใยแต่ถ้าสิ่งนี้มันมันไม่ถูกต้องน้อยก็ต้องช่วยพวกพี่ต้องไปหาคนนั้นให้ได้ถ้าน้อยหาไม่ได้น้อยปกปิดเขา
อ่ะ ก็ ก็
เนี่ยแน่นอนหลักฐานมันก็เชื่อมถึงน้อยว่าน้อยร่วมมือเขา
อ่ะ
อย่างนี้เลยนะ
ทำไมถึงเป็นน้อยทำไมทุกอย่างต้องมาลงที่น้อย คืออีเมลเนี่ยมันเป็นอีเมลเดียวกัน
นั่นน่ะ
รายงานทั้งสี่คนเนี่ย
ใช่
แต่คนที่แก้ได้อะ
ก็คือน้อย
คือน้อย
อืมอืมอืม
นะ
คือหลักฐานการแก้มันมีชัดเจนใช่ไหมโบโบ
อ่ามีชัดเจนการโอนเงินและวันที่น้อยแก้ในเวลาเดียวกันมีการยกเลิก
นั่นน่ะ
การละเมิดลิขสิทธิ์ในเวลาเดียวกันทำไมเราถึงรู้เรามีหลักฐานในการแจ้งยกเลิกสิทธิ์ผ่านอีเมล
อ
อ๋อื
ม
นะครับผ่านอีเมลของน้อง คนที่โดนเรียกเก็บเงินนะครับน้อย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อยากจะบอกกันเลยว่านะฮะ ไม่ไม่ไม่ยอมรับไม่เป็นไรนะครับไม่ยอมรับไม่เป็นไรนะครับเราอยากจะฝากเตือนทุกๆคนครับว่า ระวังตัวนะครับ ระวังตัวน้องๆที่อยากจะมาทำคลิปทุกๆคนนะเห็นเลยว่าบ่าวโบ้นะฮะพาไปนะบ่าวตู่พาไปนะครับ
ใช่ครับ
บ่าวต้นนะครับให้ความร่วมมือน้องๆที่มีฝัน แต่วันนี้เรามารับดับฝันกันทุกคนแล้วถามหาใครก็ไม่กล้าทำทุกคนเลยไม่กล้ากลัว
ใช่ครับ
นะครับ นะครับบ่าวบ่าวต้นเป็นยังไงบ่าวต้นรู้สึกยังไงกับการกระทำแบบนี้
ผมถ้าผมนะผมว่าการกระทำแบบนี้การกระทำที่แบบว่าคือเพื่อนๆ youtuber ในประเทศไทยยี่สิบกว่าคนนะ
อ่ะ
แต่คุณน่ะมาอิจฉาคนอื่นอิจฉาคนอื่นแล้วแบบนี้น่ะคุณได้เงินจากการทำคลิปยังไม่พอคุณยังอยากจะมาแจ้งลิขสิทธิ์เพื่อรีดไถคือเหมือนน้องเดียเนี่ยแม่เขาป่วยอยู่นะทุกคนแม่เขาป่วยเขาก็เข็นแม่ของเขาเนี่ยออกมาทำคลิปเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัวแต่มาวันหนึ่งสร้าง account ปลอมขึ้นมา แต่เอาคลิปของคนอื่นมาใส่ account เพื่อเรียกเงินกับน้องเดียสามล้านห้า
แสนกีบ
สามล้านห้าแสนกีบทุกคนคือประมาณ
ประมาณสี่พันกว่าบาท
ห้า คือประมาณสี่พันห้าพันนะเพื่อนห้าห้าห้าพันกว่าบาททุกคน
สี่พันห้าพัน
อ่ะ
คือแบบว่าบาโต้มันไม่แฟร์เนาะมันไม่แฟร์แต่ว่าคือเราไม่ได้ปักปั๊มบ่าวน้อยปากเซนะ แต่ว่าก็วงจรปิดมันไปหมดอยู่ตรงบ่าวน้อยปากเซ เออ
คือเขาต้องเป็นคนเชื่อมแค่นั้นนะ
คือเขาต้องคือเขาต้องคือไปถึงบ้านบ่าวน้อยปากเซก็วงจรปิดบ่าวน้อยปากเซต้องเปิดกล้องวงจรปิดตัวเองดูไปสายไปทางต่อไป
อ่ะ ครับ
เนาะ
อืม
ใครอยู่เบื้องหลัง
ว่าใครอยู่เบื้องหลัง
ครับคือคือคือตอนเนี้ยบ่าวโบ้ไปแจ้งความไว้แล้วนะครับแต่ที่ตำรวจเขาบอกว่าให้เรามาคุยกันก่อนตกลงกันก่อนเพราะว่าคนบ้านเดียวกันเพราะว่าคดีนี้มันก็ร้ายแรงเขาเลยบอกว่าอย่างนี้
อืม นั่นน่ะ
ให้เรามาเกลี่ยไกล่เกลี่ยกันก่อนนะครับทีนี้มาถึงบ่าวตู่นะ แล้วเชื่อได้ยังไงว่าเป็นคนคนนี้
มันจริงๆแล้วก็คือ ที่ที่เบา เบาต้นพูดเมื่อกี้อะไรนะที่น้องเดีย
น้องเดีย
บอกว่าให้บ่าวน้อยแก้ให้ใช่ไหม
ครับ
แล้วบ่าวน้อยทำไมถึงแก้ได้เพราะว่าคนที่แจ้งสิทธิ์ก็คือเจ้าของช่องนะ แต่บ่าวน้อยเป็นเจ้าของช่องหรือเปล่าถึงไม่ทำไมถึงแก้ได้อย่างเงี้ยประมาณนี้ก็เลยสงสัย
อ๋อ
นะว่า ถ้าเป็นคนเขมรจริงๆอ่ะ บ่าวน้อยด่าทุกวันเนี่ยมันจะช่วยไหมมันจะช่วยปลดล็อกให้ไหม
ก็คงไม่อะมันไม่เกี่ยวเนื่องกัน
ไม่ไม่
นั่นแหละ
คือแล้วแล้วแล้วคือทีเนี้ยอย่างบ่าวต้นมาพาดพิงอย่างเงี้ยบ่าวน้อยก็เสียหาย
คือคือบ่าวต้นไม่ได้พาดพิงว่าเขาผิด
อ่ะ
เพียงแต่ว่าก็วงจรปิดมันไปหมดที่บ้านเขา
อืม
คือหลักฐานการโอนเงินไปหาน้องเดียน้องเดียโอนเงินไปนี่คือ บัญชีของบ่าวน้อย
อ่า
คือคือถ้ามีมีคนจับ
เออ
อ่ะ
คือโชว์สักนิดหนึ่งเพื่อเป็น
เนาะ
อ่ะ
หลักฐานอาจจะไม่ดูชัดเจนนะ
อ่ะโชว์โชว์โชว์ของของของน้องเดีย
ดูสัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแล้วทีนี้บ่าวแจ๊บรู้ได้ยังไงว่าน้องเดียโอนเงินไปให้กับบ่าวน้อยเอ้า
นิดหนึ่ง นะ ดูดูสักนิดหนึ่งในการโอน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ก็คือ
เงินแล้วก็ชื่อ
บาโบใช่ไหมบาโบตอนแรกบาโบบาโบก็โดนแต่น้องเดียไม่รู้ว่าบาโบโดน
อ่ะ
บ่าวแจ๊บแบบโพสต์เล่นๆใน TikTok ใช่
ดูสักนิด
อ่ะ
ไหมในช่องช่องแอปดำ
อ่ะ
ทีนี้น้องเดียเห็น
เอาชื่อเอาแค่ชื่อเอาแค่ชื่อ
อ่ะ
ชื่อบัญชีกับอ่า
น้องเดียเห็นปุ๊บน้องเดียก็ทักมาน้องเดียไม่กล้าตอนแรกคิดว่าบาโบรายงานเขาเพราะเขาเอาคลิปจากช่องบาโบไป
อืม อืม
เขาคิดว่าบาโบรายงานเขาเขาก็แบบว่ามากระซิบเหมือนกับว่าเอ้ยบาโบทำไมทำอย่างเงี้ยประมาณว่าเขาก็เสียใจเขาร้องไห้เขาบอกว่าแต่เขาไม่กล้าพูดนะตอนแรกเขาไม่กล้าพูดเขาเป็นเพื่อนบ่าวแจ๊บไง
อ๋อ
บาโบเป็นเพื่อนบ่าวแจ๊บถ้าพูดขึ้นไปก็ต้องรู้ ก็เลยแบบว่าเฮ้ยบาโบก็โดนนะก็เลยพูดอย่างนี้ไปใช่ไหมเอ้าบาโบโดนโดนได้ไงตัวไหนคลิปไหนก็เลยให้เขาดู
อืม อ่ะ
เขาเลยพูดหมดเลยเขาเนี่ยเขาเลยแบบว่าส่งตรงนั้นมาก็คือส่งทุกทุกอย่างนั่นแหละ
อ๋อ
ส่งให้ส่งในไลน์กลุ่มนะเขาก็ไปส่งในไลน์กลุ่มนั่นน่ะ
อืม
ทีนี้ก็คือก็ได้เห็นว่าอ่ะ ตรงนั้นก็คือเพื่อนที่รู้จักอ่ะเพื่อนที่เข้าใจอย่างอย่างอย่างเบายอดเนี่ยอ่ะเขารู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้คือบ่าวแจ๊บไม่รู้ไง
ครับครับ ครับ
เขาก็เลยว่าอ่ะคลี่คลายให้ฟังใช่ไหมคราวนี้บาโบเองก็ มีหลักฐานอยู่แล้วบโบไม่เคยให้บอเจ็บดูนะตรงเนี้ย
อ่ะ ไม่เคยไม่เคยไม่เคย
อยู่ในอยู่ในของบอมโบก็คือ
ครับ
ทีนี้มันเลยเชื่อมโยงกันตรงนี้ก็เลยในความเป็นพี่นะ
อ่ะ
ในความเป็นพี่พี่ไม่ไม่เคยคิดอยากจะให้เป็นน้องเลยพี่บอกน้องพี่เห็นปุ๊บพี่ภาวนาทุกวันว่าอย่าเป็นน้องเลยอย่าเป็นน้องเลยคือเราสามวันนอนไม่ไม่หลับบอกตรงเลยขอให้อย่าเป็นน้องเลยแต่นี้พี่ก็ยังไม่ตอนนี้พี่บอกตรงพี่ก็ยังไม่คิดว่าน้องอยู่คิดว่ามีใครที่น้องเชื่อมถึงตรงนั้นพี่ยังจี้หาคนนั้นอยู่แต่ถ้า
อ่ะ
เป็นน้องขึ้นมาพี่บอกเลยพี่แบบเจ็บมากพี่พี่เจ็บจริงๆพี่ก็เสียใจพี่ทั้งรัก และก็ทั้งรักเพื่อนรักน้องคือมันต้องแบบ เหมือนกับเราต้องมองหน้ากันติดไหมอะไรเงี้ย
แล้วแล้วแล้วถามว่าวันนี้หมอต้นทำไมเราถึงมาทำคลิปแบบเนี้ยเพื่อจะซ้ำเติมเขาหรือยังไง
ทำไมต้องซ้ำเติม เขาไม่ได้เป็นคนอ่าถูกกระทำ
อืม
คือเรามามาทำคลิปเพื่อเตือน youtuber ทุกๆคน และก็สร้างความสามัคคีให้ให้เรารักกัน
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
คนลาวด้วยกันเรา
อ่ะ
เราต้องรักกัน youtuber ด้วยกันต้องช่วย support กันช่วยเหลือกัน
อ่ะ
แต่ขนาดพี่น้องคนไทยเขายังช่วย
อ่ะ
support เราเลย
อ่ะ
ใช่
เออ
อ่ะทีนี้หมอตู มันเหตุผลใดที่เขาต้องมาทำกับเราแบบนี้เขาจะได้อะไรเมื่อเขาไม่ได้คิดว่ามันได้อะไรเขาจะทำเพื่ออะไร
ก็จริง ๆ แล้วมันความโลภและตัณหาเนาะมันพูดกันยากคนแบบนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนนะจะโลภได้ยังไงในเมื่อวิวช่องเขาก็ดีดีดีและการเงินเขาก็ดีเขาจะโลภและเขาจะทำเพื่อสิ่งใด
มันมันมีหลายแบบก็คือมันอยู่ที่ ถ้าถ้าพูดตรงๆก็คือนิสัย นะ
อ่ะ
อืมอืมนิสัย
นิสัย
อ่ะ
คนที่อยากได้ของคนอื่นนะครับ
อืม
แล้วก็ทำนาบนหลังคน
และตอน
หลายๆอย่าง
และตอนนี้หมอตูนะหมอต้นด้วยนะ ในเมื่อเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำอ่ะอันนี้ก็เชื่อนะว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำแต่
เออ
ใครทำ
คือคือเราก็ยังไม่รู้ แต่ว่าเราเราจะมอบแบบว่าอะไรอะ มอบภาระไปให้เขาก็แล้วกัน
ตอน
อ่ะ
เพราะว่า
นี้เราเราตามหาผู้อยู่เบื้องหลัง
นั่นแหละ เราตามหาผู้อยู่เบื้องหลัง
ของบ่าวน้อย
เพราะเพราะว่า
คือ อย่างนี้นะอย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อนนะ
ถ้ามีจริงนะ
อืม
ก็ต้องมาโชว์
คือเขาไม่ได้เป็นคนกดปุ่มแต่คนข้างๆเขาเนี่ย กดปุ่ม
อืมอืมอืม
อืม
นะ
เราก็อยากเชื่อมาถึงตรงนั้น
อ่ะ คือเราเราเขาอาจจะไม่เป็นคนทำ นะครับ เขาอาจจะไม่เป็นคนทำอันนี้เชื่อนะครับอาจจะมีคนที่ เขาโดนสั่งทำหรือเปล่า
อืมก็ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่างที่พี่บอกน้องว่าให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้น้องก็ ต้องกล้าไงต้องกล้าเปิดทนคนนั้นเราจะปิดเขา
หาหลักฐานมา
อ่ะ
ไว้ไม่ได้คนคนนั้นวันหนึ่งเขาต้องลุกไปทำคนอื่นอีกแล้วเราก็จะเสียหายอีกอย่าคิดว่าเฮ้ย
ครับ ก็ อ่ะ
ถ้าเราแบบว่าเอ้ยปิดเขาไว้เพื่ออะไรเลยพี่จะถามเลยถ้าน้องปิดเขาไว้เพื่ออะไรอ่ะ
ก็ก็วันนี้นะครับเราก็มาคุยกันในเรื่องนี้นะครับว่ามันมีอีเมลที่มันเชื่อมโยงไปหาบุคคลที่รายงานพวกเราและมันมีอีเมลที่อ่าเรารู้ว่าคนที่มารายงานและคนที่มาแก้ช่องให้ให้กับน้องและอีเมลที่รายงานพวกเรานี่คือคนคนนี้นะครับเราอยากมาพูดเพียงเท่านี้
ใช่ครับ
ให้ทุกคนรู้นะท่านผู้ชมครับและก็ฝากท่านผู้ชมคนไทยนะว่าคิดเห็นอย่างไรว่ากับการที่มีคนมีความรู้นะว่า YouTube เนาะแอปแดงนี้เนาะ
ใช่ครับ
ในเมื่อมีบุคคลที่มารายงานของเราเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของคลิป เนี่ยและบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของคลิปเนี่ยสามารถแก้ได้ไหม
แก้ถอนลิขสิทธิ์
อืม
แก้ถอนลิขสิทธิ์ได้ไหมเราฝากเพียงเท่านั้นนะครับ
ได้ไหม
อันนี้ก็ฝากถึงคนที่
ท่านผู้ชมครับ
คนที่รู้เรื่องนี้เนาะ
อ่าใช่ครับ
คนที่รู้เรื่องนี้สำหรับเราแล้วก็ทำเป็นแต่ YouTube แต่ว่าเรื่องเบื้องลงเบื้องหลังเราก็ไม่ได้เก่งพอขนาดนั้น แต่ฝากพี่
ใช่ครับ
เอฟ ซี คนไทยบอกว่า
เราก็พอรู้แหละ
ถ้าไม่ไม่ใช่เจ้าของช่องสามารถถอนแจ้งลิขสิทธิ์ได้ไหม
อ่า
แต่อย่างเราก็ได้ถามถามว่าเบื้องต้นเราได้ถามผู้รู้ไหมได้ถามเขาบอกว่าไม่ได้
เนาะ
ถ้าเราจะไกล่เกลี่ยก็คือเราต้องเอาเงินให้สมมตินะคนนั้นเขาไม่พอใจเราก็อาจจะต่อรองกับเขาเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อืม
ครับ
ให้เขาถอนให้เราแบบเนี้ยไอ้เขาบอกบอกงี้นะแต่ว่าเราทำเองไม่เป็นหรอกเราไม่รู้นี่
อืม
ครับ
บอแจ๊บยิ่งไม่รู้กว่าเพื่อนเลยแย่กว่าเพื่อนเลยเรื่องเนี้ยนะครับ
ก็ก็คลิปนี้เราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนทำเนาะ
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกครับ
ไม่ได้บอกว่าบ่าวน้อยเป็นคนทำ
แต่ว่าทุกไอ้ลายแทงมันไปอยู่ที่เขาให้เบาน้อยเนี่ยให้น้องชายผมเนี่ยไปตาม
อ่า
คนคนนั้น
อ่า
ที่มันทำถ้าน้องเก็บเขาไว้หมายความว่าน้องน้องต้องร่วมมือกับเขาถ้าเก็บเขาไว้นะถ้าน้องเปิดโอเคพวกพี่
อ่า
support นะครับ
เราอยากจะบอกว่าเราอาจจะมาปกป้องน้องบ่าวน้อยวันนี้
ใช่ครับ
เพื่อให้บ่าวน้อยแก้ต่าง
คือ คือมั่นใจเลยว่าบ่าวน้อยต้องตามเขาเจอ
แน่นอนเพราะว่าการโอนเงินเนี่ยถ้าเบาน้อยมั่นใจจะให้บัญชีตัวเองให้คนอื่นโอนมาให้ตัวเองได้ยังไง
เหมือนเดี๋ยว
อืม
มันตรงเนี้ย
เดี๋ยวบายัดขอขอเพิ่มอีกนิดนึง
อ่าว่าว่า
นะเหมือนเหมือนบัญชีเนี่ยในการโอนเงินเหมือนเหมือนเราเป็นโจรอยู่ตอนนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
เราเรารับเงินที่จะโอนให้โจรน่ะเข้าใจไหม
นั่นน่ะ
อืม
เราต้องตามโจรคนนี้อ่ะกลับเข้ามาแล้วก็มาให้มันรับผิด แล้วก็ให้กระจ่างแจ้งนะ แล้วก็ต้องมีหลักฐานนะประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ อ๋อใช่ครับ
ครับผมครับผมครับครับก็เพียงเท่านั้นครับ
ใช่ก็เพียงเท่านี้ก็คือทุกอย่างที่ผมผมอย่างที่ผมบอกนะครับอ่าฝาก
ครับผม
เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับวันนี้ก็คือ
ก็ อ่ะ
พวกเราไม่มาเพื่อเพื่อทำทำร้ายใครนะครับทุกคนก็อยากจะให้อ่าทุกคนสามัคคีกันและก็
อ่ะ ครับ
ฝากเตือนไปถึงคนที่ทำ
ครับ
คนเราด้วยกันทำเพื่ออะไรและอีกอย่างอย่างไอ้บอยเนี่ยเขาด่าคนไทยด่าประเทศไทยเราทุกคนอยู่เคียงข้างประเทศไทยประเทศไทยให้ทุกอย่างกับพวกพวกเราสังคมไทยคือสังคมที่เจริญแล้วเราต้องเอาแบบอย่างแล้วก็เจริญตามไม่ใช่เรามาทำร้ายกันแบบนี้ครับผม
ครับผม ครับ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 ผม
คืออ่ะหมอต้นขอตบท้ายเนาะคือที่พวกเรามานี่เราไม่ได้อิจฉาใครว่าช่องใหญ่ช่องเล็กเนาะแต่เราก็ไม่เคยแบบดูถูกใครว่าช่องเล็กจะหากินเท่านั้นเท่านี้คือเราให้กำลังใจกันทุกคน
ใช่ครับ
ความสามารถของคนมีประมาณไหนก็หากินประมาณนั้นเนาะคือเราไม่ได้ถูกกันเราไม่ได้อิจฉากันทำไปเถอะเนาะเราค่อย support กัน
ครับผม
ครับประตู
ก็ฝากถึงนั่นแหละบ่าวน้อยนั่นแหละ ก็หาตัวผู้บงการมาให้ได้นะ
อ๋ออันนี้ไม่
มายืนยันมายืนยัน
ไม่ได้บอกว่าบ่าวน้อยทำนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็สงสัยอยู่
โอเค
แต่ว่าต้องหาหลักฐานมาให้ได้ไม่มาให้เจอนะครับ คนที่เป็นเบื้องหลังอยู่เบื้องหลังที่ทำให้ youtuber ชาวลาวหลายๆคนที่โดนกลั่นแกล้งอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
หาตัวมาให้ได้แล้วมายืนยันว่า
ครับผม ครับผม
ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็จะให้ถือว่าบ่าวน้อยนี้เป็นคนบริสุทธิ์ใจแล้วกัน
และเราจะออกมาขอโทษบ่าวน้อยด้วยครับ
อืม
ครับ
ครับผมก็คือจริงๆแล้วถ้าวะถ้าอ่ะอีกนิดหนึ่งก็คือถ้าน้องเชื่อมถึงคนนั้นได้แล้วก็ทุกอย่างความบริสุทธิ์บ่าวน้อยก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคือเรามาฟอกให้น้องเลยถ้าเกิดว่าอ่าเราเชื่อมตรงนั้นได้นะหมอโบเนาะ
ครับ
ให้ถึงตัวคนทำนะครับโอเคครับผม
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ